ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 289 เหตุฉกรรจ์ความผิดฐานฆ่าผู้อื่น ย่อตัวบท ผู้ใด อนุ 1 ฆ่าบุพการี อนุ 2 ฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ หรือเพราะเหตุที่จะกระทำหรือได้กระทำการตามหน้าที่ อนุ 3 ฆ่าผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานในการที่เจ้าพนักงานนั้นกระทำการตามหน้าที่ หรือเพราะเหตุที่บุคคลนั้นจะช่วยหรือได้ช่วยเจ้าพนักงานดังกล่าวแล้ว อนุ 4 ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน อนุ 5 ฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย อนุ 6 ฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการหรือเพื่อความสะดวกในการที่จะกระทำความผิดอย่างอื่น หรืออนุ 7 ฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาหรือเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์อันเกิดแต่การที่ตนได้กระทำความผิดอื่น หรือเพื่อปกปิดความผิดอื่นของตน หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้ ฎีกาสำคัญ ความผิดตามมาตรา 289 อนุ 2 ต้องเป็นการฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ หรือฆ่าเจ้าพนักงานเพราะเหตุที่จะกระทำหรือได้กระทำการตามหน้าที่ วันเกิดเหตุ เจ้าพนักงานตำรวจเพียงแต่ไปร่วมงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ ไม่ใช่ไปปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบภายในงานตามอำนาจหน้าที่ จำเลยยิงผู้ตายจึงไม่ผิดมาตรานี้ การฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหมายความว่า ก่อนทำการฆ่าผู้กระทำความผิดได้คิดไตร่ตรองทบทวนแล้วจึงตกลงใจกระทำความผิด ไม่ใช่กระทำไปโดยปัจจุบันทันด่วน เช่น จำเลยมีสาเหตุโกรธเคืองผู้เสียหายมาก่อน จึงเตรียมเหล็กแหลมไว้เพื่อหาโอกาสแทงผู้เสียหาย เมื่อสบโอกาสจึงใช้เหล็กแหลมจ้วงแทงผู้เสียหาย จำเลยโกรธผู้เสียหายเนื่องจากถูกทวงเงินค่าน้ำมัน แล้วขับขี่รถจักรยานยนต์เสียงดังใส่หน้าผู้เสียหาย ต่อมาประมาณ 30 นาทีจึงกลับมาใช้อาวุธปืนแก๊ปยิงผู้เสียหาย ถือว่าจำเลยมีเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แต่การไตร่ตรองไว้ก่อนเป็นเหตุเกี่ยวกับเจตนาส่วนตัวของผู้กระทำความผิด ผู้ร่วมกระทำความผิดที่ไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน ไม่มีความผิดด้วย เพราะกฎหมายมุ่งถึงการไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งเป็นสภาพจิตใจของแต่ละคน การจะเป็นตัวการร่วมการกระทำความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน จึงต้องมีลักษณะเป็นการวางแผนการคบคิดร่วมกันมาแต่ต้นที่จะไปฆ่าผู้อื่น หรือไปดักฆ่าผู้อื่นโดยมีพฤติการร่วมกันมาแต่ต้น ฆ่าผู้อื่นโดยทรมานและทารุณโหดร้าย หมายถึง การทำให้ตาย โดยก่อนถึงแก่ความตายนั้น ผู้ตายต้องได้รับความลำบากและเจ็บปวดอย่างทรมานแสนสาหัส เช่น ใช้น้ำกรดราดใส่ร่างกายของผู้ตาย จนเป็นเหตุให้มีบาดแผลไหม้พองสุกลอกเกือบทั่วทั้งร่างกายของผู้ตาย ฆ่าโดยวิธีการเอาน้ำมันราดและจุดไฟเผาผู้ตาย การใช้สารพิษทยอยให้ผู้ตายเสพเข้าสู่ร่างกายเป็นระยะระยะ จนถึงขีดที่ร่างกายไม่สามารถต้านทานได้